โย่สวัสดีคนท่านด้วย วันนี้อยู่ใน Skibidi Tower Defense กันนั่นเอง แล้วมีคนมาเพจด้วยเออ สวย อ่ะ เฮียคิโตะ <laughs> เราอยากได้ตัวเงินเมื่อก่อนนะ แต่เขาจะเอาอะไร โอเคเขาไม่เอา นี่ผมก็มาเล่นนอกนอก <laughs> อืม รอบนอก รอบครอบสักอย่าง แล้วมีคนเทแยะ เออ อ่ะ เฮียคิโตเกียว <laughs> ซึ่งเรานั้นจะเอาไหมไม่เอา จะได้ตัวตัง แต่ขี้เกียจซื้อ อืม นั่งรออยู่ รอเขาพิมพ์ว่าจะเอาอะไรอีก เขาก็อยู่ยืนอยู่ตรงนี้ ขอสองร้อยเจม โอเค ไม่เอา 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 ไปละ ซึ่งผมก็ นะ เกมมันก็ ดันปิดมาซะก่อนเลย ไม่ได้อ่านเลย จนตอนนี้ก็เปิดมาแล้วอะ เปิดมาหลายวันแล้วอะ ซึ่งจะมาเล่น เลยโหมดนี่แหละ <laughs> ตัวละครเรามีนิดเดียว เซตแค่นี้แหละเลิกไปเลย ไม่รอคนอื่นนะ <laughs> ไปอย่างไว และคอมกับคอมแหลกสุดเบอร์เวอร์อลังการนั่นเอง <laughs> ซึ่งเราจะเล่นโหมดไหนอะ hard เราเปิด อี auto skip ไป แล้วก็รอวางตรงนี้ อ่ะ ปล่อยมันเข้าบ้านไปเลยก็ได้เลย <laughs> ปล่อยไปก็แหกดีบ้านกูแตก ก็รอกัน ไม่นานไม่นานรอเงิน อ่ะกดเลย ก็แบบนี้ไปเรื่อยแหละ วางเสร็จ รออัพเงิน รออัพคนคอไปได้ นี่ขอบขับรถ อืม ซื้ออะไรนะ ไม่ ซื้อแฮงแฮงคาร์บ้าปะ ไม่รู้ เป็นตัวรีเจนที่เราสุ่มได้ ซึ่งดีไหมก็ไม่รู้อะ แต่เล่นเล่นบ่อย ดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่เล่นบ่อยแค่นั้น ที่รู้อะ <laughs> อืม อืม รอฮะ รอ รอเงิน อีกขั้นหนึ่ง ใกล้จะได้ละ อ่า โอเค สวย หลุดไปก็ไม่เป็นไร บ้านไม่แตก เห็นไหม เลือดยังเข้าเดินเลย <laughs> บ้านไม่แตกแล้ว เล่นแบบ full auto skip นี่แหละ เร็ว แรงรู้ลก คือตอนแรกเราเล่น เล่นนานนะ <laughs> แต่รอบนี้พอมีตัวนี้เข้ามา รู้สึกสบายใจ หรือมันไม่สบายใจ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> รออีกขั้นจะเป็นขั้นเลเซอร์ อืม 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 ไอ้พวกนี้มันตีนาน กดอัพอ่ะ อ่า เลเซอร์เรียบร้อย อืม ชึบ โดดเล่นไปเรื่อยๆแหละ เพราะรอบอสออก เอายิงแค่นี้ก็ไหวซิลแล้วนะ แต่เราเน้นจำนวนไง จำนวนยิ่งเยอะยิ่งดี อืม อืม ไม่ตายอยู่แล้ว มันไม่ตาย มันต้องอัพขั้น อ่า อัพได้แล้ว ยิงไป มันไม่ตาย ขั้นสุดท้ายสองห้า รอไปฮะ ไม่มีตัวตังก็ ประมาณนี้แหละ มันเป็นเอ็กซ์ซี่ว่ะ ช่วงนี้มีตรัง no money เลยต้อง ประหยัดหน่อย ไอ เห็นตัวนี้ออกมาก็ซิวๆแล้ว ใกล้ยับได้แล้ว ใกล้จับได้แล้ว เร็ว เร็ว โอเค มาวางอีกตัวเพื่อความ เพอร์เฟกต์ด้วย อ่า รอไป อัพให้ตัน วันหกตัว แล้วอัพด้านหลังอีกสองตัว หรือวางเยอะกว่านี้ก็ได้ ไอ้รถหมุนๆมาแล้ว รีบยิงมัน รถมันหมุน ก็มันจะหมุนแบบนั้นแหละ อ่า ตัวใส่แว่นมันโผล่มาแล้ว ซึ่ง ไททันทีวีแมนมันโจมตีได้ไง แต่ตัวเล็กทีวีแมนมันตีไม่เข้า เรามีแต่ตัวเล็กอะ ทีวีแมนอะ อืม มากันเยอะๆ จะได้ตังค์เยอะๆ โอเค รออีกรอบฮะ รอไป รอไป เพราะนี่มันด่านฮาร์ด มันง่ายมาก แต่ตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆน่ะ โคตรยากเลยดิ <laughs> ไกลแล้ว ไกลแล้ว อาร์ฟ โอเค แล้วก็วางเริ่ม อ่า สวย หลุด ไม่เป็นไร ยังไง พวกนี้ก็ตีได้อยู่ดี อ่า ขอวางไว้ก่อนแล้วกัน อืม ครับ โอเค ยิงไป ไอตัวหมุนๆมาสามตัว <laughs> โอ้โห เยอะนะ รอบนี้หมุนๆมาเยอะนะ โอเค แล้วก็วางเพิ่ม แล้วรออัพ <laughs> เหมือนมุนหลุดแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จริงๆ <laughs> ไม่เป็นไรจริงๆนะ อ่า อัพ อ่า อัพ อัพ ไป ไอตัวใหญ่มันนาเยอะแล้ว อัพไป เริ่ม อ่า ฮะ ล็อกเก็ตมา สปีดโบ๊ทมาแล้ว อ่ะ อัพ อืม ที่เหลือ รอ รอไปฮะ ล็อกเก็ต สปีดโบ๊ทกำลังพุ่งมาโดนปืนฉีด เรียบร้อย อ่า ตั้งวางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ ก็วางตรงนี้ ตรงนี้ โอเค พอ <laughs> รอฮะ รอสองอันหน้า อ่า สวย อัพ อืมฮึ อัพไป อันนี้ก็อัพ ไม่ลืมมาตัวฮิว วางไว้ก่อน เดี๋ยวลืม เมื่อกี้ก็ลืมไปแล้ว <laughs> ตัวมันหมุนมาแล้ว อัปเกรด อืม อัปเกรดไป มันดูเหมือนเยอะนะ แต่ไม่เยอะ ใช่ มันไม่เยอะหรอก อ่ะ อัพเฮียคนนี้ด้วย อัพเคไป เมื่อกี้มันมีกระตุกนิดหน่อย นิดหน่อย ก็ ยิงไปเจ้าเลเซอร์ อืม <laughs> ว่ามันแลบ ฮิว ฮิวได้อยู่ อ่า สวย วางเพิ่มสักหน่อย ตรงนี้ เราอัพหน่อย อืม ใช้ได้ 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 อืม รอ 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 รออัปเกรด โอเค ตรงนี้ดูเหมือนมีพื้นที่วาง <laughs> เราก็อัปเกรด ยังได้อยู่ ยังได้ดู ยังได้ดูแหละ นะ น่าจะได้อยู่แหละ ไม่รู้ โอเค มาวางตัวนี้เถอะ ให้แบบแม็กเลยอะ แบบไม่ให้วางแล้ว อืม มันก็เยอะนะ ดูดูแล้วมันก็เยอะนะเนี่ย อ่าวางเพิ่ม อืม แล้วว่าควรปิดหรือไม่ปิดดี ควรปิดไหม ไม่รู้ดิ ควรปิดหรือไม่ปิดก็ ควรปิด <laughs> เพราะมันมีอาการรู้สึกกระตุกกระตุกกระตุก เกิดขึ้นนะ โอเค วางครับ มาวางไม่ได้ <laughs> อัพ นี่ นี่ สปีดโบ๊ทไปแล้ว โอ้ยใช้เงินสี่พันรอก่อน รอตังก่อน อ่า น่าจะเปิดได้ต่อ นั้นก็ไปต่อ ให้พวกเขาจัดการนั่นเองละ รอบนี้เราเป็นนั่งซิลละ เป็นนั่งซิล เฮ้ย ขึ้นไป โอเค นั่งชิล เพราะเรานั้นทำอะไรไม่ได้แล้ว ทุกอย่างแม็กแล้ว โอ้โห อยู่นี่มันเยอะปะ ควรจะนั่งซิลหรือไม่นั่งซิลเนี่ย <laughs> มันเยอะจังวะ แต่น่าจะไปได้อยู่แหละ นะ น่าจะไปได้อยู่แหละ ยังไงก็คิวเร็วอยู่แล้ว ก็ดูสปีดดิ ศูนย์จุดสอง แต่ไม่ทันสี่ น่าได้แหละ หรือว่าไม่ได้ น่าจะไม่ได้ ปิดไว้ก่อน โอเค น่าจะไม่ได้ <laughs> ก็ไปลองรอยาวให้มันอยู่ในตายก่อน อืมฮึไอตัวหมุนๆมันกำลังเข้ามาแล้ว แล้วโดนเลเซอร์ยิงแล้ว แล้วมันจะสกิปในไม่กี่วิ เรียบร้อยสกิปแล้ว ยิงไปหมุนหมุนอะไรยูนิตพวกนี้มันเยอะเกินไปต้องคิวด้วยเร็วกว่านี้นะ ก่อนที่เกมมันจะแหลกมาก อืม เริ่มเหลือน้อยก็เปิดโซโอ auto skip ได้แหละ แล้วก็ต่อต่อฮะ ไอ้พวกมันหมุนทำอะไรไม่ได้แล้ว สปีดโบ๊ทกำลังพุ่งเข้าบ้าน แต่ไม่ถึงบ้าน หรือว่ามันจะถึงบ้าน ไม่รู้ อืม ได้อยู่ได้อยู่โอเคได้อยู่ ได้อยู่แหละ ได้อยู่ ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคยืน ยืนรอ ยืนรอฮะ ยืนรอต่อฮะ จะฟินนะเฮียงสามสองหนึ่ง เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเคลียร์ตัวเล็กมันรู้สึกแบบนี้เหลือเกิน ตัวใหญ่เนี่ยโอ้โห ชาติไหนมันจะตาย โอ้ย ยู เอฟ โอ มาแล้ว ไม่ดิ เอฟ ยู โอ เอฟ ยู โอ มาแล้ว <laughs> เอ้ามันล่องหนด้วย พลังล่องหน ล่องหนไปอีกแล้ว ไม่เนอะ รอบนี้ไม่รอดแน่ เรียบร้อย อืม ตัวเล็กตายมันรู้สึกแบบนี้ ก็ดีนะ <laughs> ล็อกสปีดโบ๊ทตาย โอเค เหลือแต่บอลละ รีบมาให้คิวเดี๋ยวนี้ เรารออยู่ โอเคพวกนี้มาก็ นี่ไงบอส สามจุดศูนย์ เดี๋ยวจะตายไม่เพียงไม่กี่วิ ไม่กี่นาที ไม่กี่หนึ่งชั่วโมง ในหนึ่ง โอเคจบละ <laughs> จบไปนะ ใช่ จบไปมาก จบไปจริง จบไปมาก จบไปจริงนะ